นานมาแล้วมีพราหมณ์ที่ศึกษาไตรเวทผู้หนึ่งกำลังจะใช้แพะบูชายัญเพื่อเป็นอาหารให้กับคนตาย สมัยนั้นเชื่อกันว่าการสังเวยสัตว์เป็นๆให้กับคนที่ตายไปแล้วจะทำให้วิญญาณมีอาหารกิน พราหมณ์จึงสั่งให้ลูกชายทั้งสองพาแพะไปอาบน้ำทำความสะอาดที่แม่น้ำ เมื่อถึงที่แม่น้ำเด็กชายทั้งสองเริ่มล้างตัวแพะ ทันใดนั้นแพะก็หัวเราะเสียงดังออกมา <laughs> แต่แล้วแพะก็เริ่มร้องไห้ <laughs> เด็กชายทั้งสองงงมากจึงถามแพะว่าเกิดอะไรขึ้น แพะตอบว่า ถ้าอยากรู้ฉันจะบอกเมื่อถามต่อหน้าพราหมณ์ เมื่อกลับมาถึงแท่นบูชายัญ ลูกชายทั้งสองได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พราหมณ์ผู้เป็นพ่อฟัง พราหมณ์จึงถามแพะว่า ทำไมเจ้าจึงหัวเราะแล้วร้องไห้เล่า แพะตอบว่า ในอดีตชาติอันเนิ่นนานมาแล้ว ในภพชาตินั้นฉันก็เคยเกิดเป็นพราหมณ์เหมือนกับท่านนั่นแหละ ฉันก็เคยเชื่อในการบูชายัญเช่นเดียวกัน และฉันก็เคยได้สังเวยสัตว์เป็นๆให้กับคนตาย เหมือนที่ท่านกำลังทำอยู่นี่แหละ เพราะว่าฉันได้บูชายัญ ฉันก็เลยต้องเกิดมาเป็นแพะถึงห้าร้อยชาติ บัดนี้ฉันก็เกิดตายมาเป็นแพะแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชาติ นี่คือชาติสุดท้าย เมื่อฉันตายชาตินี้สำเร็จ กรรมที่ต้องชดใช้จากการบูชายัญ ตอนที่ฉันเป็นพราหมณ์ก็จะหมด เมื่อคิดได้อย่างนี้ ฉันก็อดแสดงความดีใจออกมาไม่ได้ แต่ว่าเมื่อฉันนึกถึงว่าท่านก็กำลังจะเดินรอยตามกรรมที่ฉันเคยเดินมาแล้ว ฉันก็อดสงสารท่านไม่ได้ จนน้ำตาไหลออกมา พราหมณ์เมื่อได้ฟังก็กลัวจนตัวสั่น แล้วพูดว่า เจ้าแพะ เจ้าไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ชาตินี้เจ้าจะไม่โดนบูชายัญอย่างแน่นอน ข้าจะปกป้องคุ้มครองเจ้าเอง แพะบอกว่า ฉันซาบซึ้งและขอบคุณในความเมตตาของท่านยิ่งนัก แต่กรรมที่คนเราได้ทำลงไปแล้วในอดีต ย่อมต้องส่งผลอย่างแน่นอน ไม่มีวิธีอันใด ที่เราจะหนีจากผลแห่งกรรมได้ เมื่อเราได้สร้างเหตุแห่งกรรมนั้นแล้ว พราหมณ์ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไงยังไงก็จะปกป้องแพะให้ได้ จึงสั่งให้ลูกชายทั้งสอง สร้างรั้วบนสนามหญ้าขึ้นมา เพื่อคุ้มกันแพะ ณวันนั้น ขณะที่ทุกอย่างเงียบสงบ เกิดฟ้าผ่าลงมากระทันหัน และไปโดนก้อนหินใหญ่บนหน้าผา ก้อนหินนั้นก็แตก แล้วมีอยู่ก้อนหนึ่งกลิ้งลงมาตามเนินผาด้วยความเร็ว ในขณะที่แพะกำลังก้มหัวลงไปกินหญ้าที่เชิงเขานั้น ก้อนหินที่กลิ้งลงมาด้วยความเร็ว ไปกระแทกกับโขดหินแล้วลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วลงมาทับคอแพะ ความคมของหินก็ตัดคอแพะขาดทันที เหมือนโดนขวานฟัน แล้วในที่สุด แพะก็รับผลแห่งกรรมที่ได้สร้างไว้ในอดีตจนครบหมดสิ้น กรรมในครั้งนั้นจึงสิ้นสุดลง เทวดาที่ประทับอยู่ในต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้น ได้สังเกตเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อเห็นว่าพราหมณ์และลูกๆ กำลังตกใจกลัวจนตัวสั่นกับเรื่องที่เกิดขึ้น เทวดาก็เลยเห็นว่า นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะช่วยปรับความเห็นผิดเกี่ยวกับเรื่องการบูชายัญ แก่พ่อพราหมณ์และลูกๆ เทวดาจึงบอกแก่พวกเขาว่า ถ้าหากคนรู้ว่ากรรมจะส่งผลอย่างไร จะไม่มีใครกล้าทำร้ายผู้อื่น คนที่ทำร้ายผู้อื่น จะต้องได้รับผลจากการกระทำนั้น อย่างแน่นอน คุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง หวังว่าคุณจะรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความสนุก คลิกไลค์หากคุณชอบ และคลิก subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป